ญาญ่าแซ่บถี่เกาะอกตัวนี้เซ็กซี่จนใจสั่น เป็นนางเอกสาวซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคน สำหรับญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ หวานใจของพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คุกิมิยะ สำหรับสาวญาญ่าแล้ว เรื่องความสวยความน่ารัก ก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวาน แถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้ว เรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย ล่าสุดในอินสตาแกรมของญาญ่าได้โพสต์ภาพของตัวเองอวดความเซ็กซี่อีกครั้ง ซึ่งลุคนี้เธออยู่ในลุคเกาะอกสีขาวอ่อน กำลังแช่น้ำอยู่ในอ่างท่ามกลางธรรมชาติ และเดาว่าที่นี่น่าจะเป็นที่เขาใหญ่ โดยโพสต์นี้ญาญ่าได้ระบุแคปชั่นว่า อยากได้อากาศแบบนี้ away please และหลังจากที่ภาพถูกอัปโหลดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความสวยปังของเธอเป็นจำนวนมาก